ฉันจะปลูกต้นไม้ ฉันจะปลูกต้นน้ำ ฉันจะปลูกทุกความตั้งใจ ฉันจะ
สวัสดีเจ้า เจ้าจื้อนางสาวกวิศรา ธรรมรัตน์นะเจ้า เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านสันนา หมู่ 10 ตำบลจันจว้าค่ะ ส่วนใหญ่ในบ้านเฮานะเจ้าก็เป็นอาชีพเกษตรกรรม ส่วนใหญ่ก็คือทำนาเป็นหลักนะเจ้า แล้วก็ตี้มีเสริมขึ้นมาก็คือมีก๋านปลูกไม้ผล แล้วก็ปลูกผักในครัวเรือน ปัญหาส่วนใหญ่ของเฮา ณ ต๋อนนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป๋นผู้สูงอายุในหมู่บ้านนะเจ้า ก็ก๋านออกทำงานข้างนอกหรือว่าใจ๊แรงงานเยอะก็บ่ค่อยไหวนะเจ้า ก็เลยแนะนำอาชีพตี้ปอตี้จะทำได้ในบ้านก็คือก๋านปลูกผักสวนครัวนะเจ้า ซึ่งต๋อนนี้เฮาก็ได้ขยายไปอยู่เรื่อยๆ นะเจ้า อย่างจากเดิมตี้เฮาก็แนะนำหื้อเปิ้นปลูกในส่วนของปลูกผักปลูกอะหยังตี้ใจ๊ในครัวเรือนนะเจ้า ต๋อนนี้บางคนก็ปลูกไว้เหลือขาย เหลือกิ๋นนะเจ้า เหลือกิ๋นก็เอาไปขายหรือว่าแบ่งปั๋นหื้อกับเพื่อนบ้านตี้บางคนเปิ้นบ่มีตี้ <coughs> บ่มีตี้ว่างตี้ปลูกนะเจ้า อย่างอันนี้นะเจ้า ปลูกตะไคร้ตี้ข้างริมรั้วข้างถนน มันก็จะมีปัญหาว่าบางทีรถก็ทับไปตวยเอเจ้า ก็เลยมีแนวคิดตี้ว่าจะขยายพื้นที่ปลูกหื้อคนตี้เปิ้นอยากปลูกเนี่ยเจ้า เข้าไปปลูกในตี้พื้นที่สาธารณะนะเจ้า อย่างเช่น ในตี้ของส่วนของโฮงเฮียนเฮานะเจ้า ซึ่งมีพื้นที่ว่างอยู่นะเจ้า ก็คิดว่าอาจจะหื้อตี้คนตี้เปิ้นบ่มีพื้นที่ปลูกในบ้านเนี่ยเจ้า จะหื้อเปิ้นไปทำปลูกพืชผัก ณ ตรงจุดนั้นนะเจ้า แถมอย่างนะเจ้า บ้านสันนาเฮาเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเจ้า โดยเฉพาะเรื่องโรคความดันเบาหวาน ซึ่งตังอนามัยเปิ้นก็ตรวจพบว่าบ้านเฮามีผู้ป่วยโรคนี้กั๋นเยอะนะเจ้า ก็เลยส่งเสริมหื้อตังในหมู่บ้านเนี่ยเจ้าปลูกพืชสมุนไพร โดยตั๋วหลักเลยเนี่ยตี้เฮาแนะนำหื้อเปิ้นปลูกก็คืออย่างเนี่ยเจ้า ผักเสียงดานี่นะเจ้า ผักสมุนไพรแหมตั๋วนะเจ้าตี้มีประโยชน์ก็คือไอ้ตั๋วมะระขี้นกเนี่ยเจ้า ตี้สามารถลดความดันเบาหวานได้ตวยนะเจ้า แล้วซึ่งเฮาก็ได้ส่งเสริมหื้อจาวบ้านนะเจ้าได้ปลูกไว้กิ๋นเพื่อส่งเสริมสุขภาพของตั๋วเก่าตวยนะเจ้า แล้วก็ก๋านปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆ นะเจ้า บ่ว่าจะไคร้ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็มะระขี้นก หรือว่าผักเสียงดา ชะอมเนี่ยเจ้า แนะนำหื้อจาวบ้านนะเจ้าได้ปลูกไว้กิ๋นเพื่อสุขภาพแล้วนะเจ้า เฮาก็ลดรายจ่ายในครัวเรือนเฮาได้ตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า
เจ้า จื้อนางชฎาพร กองคำสวัสดิ์ อยู่บ้านเลขตี้ 1 หมู่ 10 ตำบลจันจว้า อำเภอแม่จัน จังหวัดเจียงฮายเจ้า เจ้าจะชอบทำสวนนะเจ้า ถ้าถามว่าเฮาปลูกผักไปเยียะหยัง วัตถุประสงค์ก็คือว่า ก๋านปลูกผักเนี่ย ตี้สวนนี่จะทำเป๋นเกษตรธรรมชาติ หรือเกษตรอินทรีย์นะเจ้า ตี้เฮาต้องปลูกผักเนี่ยก็คือ นึ่ง มันเป๋นก๋านตี้ลดค่าใช้จ่ายของเฮาเจ้า เฮาปลูกผักเนี่ย เฮาก็บ่ต้องไปเสี้ยงสตางค์ซื้อแล้วเนาะ มันเป๋นก๋านประหยัด อันตี้สองก็คือว่าเฮาสามารถปลูกผักกิ๋นเองได้อย่างปลอดภัย ถ้าเฮาไปซื้อกาดเนี่ยอาจจะมีสารพิษ มีอะหยังซึ่งมันเป๋นอันตรายต่อสุขภาพเฮานะเจ้า เฮาปลูกเองเนี่ย เฮาจะได้กิ๋นผักตี้ปลอดภัย แล้วก็อยู่ใก้บ้านตวยนะเจ้า แล้วก็เป๋นก๋านพักผ่อนภายในตั๋ว ถ้าเกิดเฮามีเวลาเนี่ย เฮาก็มาเดินสวน ทำหั้นทำนี่ก็เป๋นก๋านผ่อนคลายเฮาตวยนะเจ้า
ผักไว้กิ๋นเมินเมิน หมู่เฮาขอเจิญมาฮ่วมสานฝัน พัฒนาคือสร้างสรรค์ ปลูกรักสัมพันธ์ฮักกั๋นยินดี